สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ DIY KASET นะครับเกษตรปลอดภัยทำง่ายด้วยตัวคุณเองนะครับ วันนี้เรามาชมผลงานนะครับ ผลผลิตชิ้นแรกของพวกเราคือถั่วฝักยาว หลังจากที่เริ่มทำโคกหนองนาเป็นปีแรกนะครับ เป็นปีแรกก็ ตอนนี้ข้าวกำลังเริ่มสุกนะครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว กล้วยก็กำลังงามครับนะครับ เดี๋ยวมาดูถั่วฝักยาวของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็คือแจกญาติพี่น้องนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ นี่กำลังเก็บ ก็ ไม่ได้มาบ่อย2 วัน 3 วันมาทีหนึ่ง นะครับ ก็จะมีบางลูกที่เริ่มแก่มากแล้วนะครับนี่เริ่มแก่เริ่มเหี่ยวนะครับ ก็ นี่ครับเพราะว่ามีเพี้ยด้วยนะครับโอ้โหเพี้ยเต็มเลยนะต้องใช้สูตรสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวต้องมาจัดการแล้วครับพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช้แต่ปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมักพ่น ข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าจะมองไม่เห็นนะครับ โอ้แก่เยอะมากครับข้างล่างนะครับนี่ครับกินไม่ทัน นะครับเดี๋ยวโชว์หนะครับโชว์ผลผลิตที่เราเก็บได้ อันนี้ก็กินครอบครัวเราคงไม่หมดนะครับ ต้องแบ่งกัน 3-4 ครอบครัวนะครับ ก็แบ่งญาติพี่น้องแบ่งเพื่อนฝูงไป นะครับนี่ลูกสาวก็มาเก็บตัวคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ เกี่ยวข้าวกข15นะครับ ตอนเย็นๆแล้วก็ เก็บถั่วฝักยาวกัน ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารของครอบครัวนะครับ นอกจากเรามี สระน้ำมีบ่อปลานะครับ ก็สามารถมีกุ้งมีปลาทาน แล้วก็พืชผักสวนครัวเราสามารถปลูกได้ครับ ตามคันตอนนี้คือ ผมได้ขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับ ขุดร่องน้ำหน้ากว้าง2 เมตร 50ลึก2 เมตร แล้วก็ทำคะนาตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น2 เท่า จากเดิมก็ประมาณ1 เมตรนะครับ เกือบ3 เท่านะครับ เราเพิ่มเป็นประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ก็คือว่าเพื่อเป็นแหล่งปลูกพืชผักนะครับ ก็เรา มีใส่ตัวฝักยาวนะครับวันนี้ผมใส่มันม่วงญี่ปุ่น นะแล้วก็มีปลูกปอเทือง นะครับด้วย ใส่กระทกลกใส่แล้วก็มะพร้าวครับ เราเริ่มใส่มะพร้าวน้ำหอม ตอนโน้นก็จะเป็นไกลๆโน้นครับ ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับกข6กข6ตรงนี้ก็ นะครับ เป็นร่องน้ำที่ล้อมรอบที่นา นะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานชิ้นแรกนะครับที่ นะครับ พวกเราทำคือปลูกถั่วฝักยาว ต่อไปก็จะเป็นแตงกวา แล้วก็เป็นข้าวโพดหวานนะครับ ปีนี้ก็จะลองปลูกดูนะครับ ก็คงไม่ได้หวัง ขายนะครับ หวัง แจกพี่น้องกินนี่แหละครับนะครับ ฝั่งนี้เราใส่มัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่60ครับเป็นหม่อนกินผลจะใส่เลาะเพราะว่านะครับ เนื่องจากติดที่นาคนอื่น กลัวว่าถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ จะมีปัญหากับ พืชข้างเคียง เราก็เลยใส่เป็นพวกมัลเบอรี่นะครับ นี่เป็นหม่อนกินผลนะครับ ใส่แล้วก็ใส่กล้วยหอมนะครับใส่กล้วยหอม เลาะไปฝั่งนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นใส่ผัก แล้วก็มีใส่ลิ้นมังกรด้วยนะครับ ใส่ลิ้นมังกรใส่กวางมรกต ตอนนี้เพี้ยนะไม่ได้มาหลายวันเพี้ยเยอะมากนะครับ ต้องใช้สูตรน้ำยาล้างจานเราเคยใช้ได้ผลมาแล้วนะครับ ก็คงไม่ใช่ยาฆ่าแมลงเพราะว่าเราเก็บกินทุกวันนะครับเก็บกินทุกวัน
อันนี้
ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ผลผลิตของเราในคลิปต่อไปครับนะครับคลิปต่อไปก็จะมาอัปเดตเรื่องผลผลิตข้าวนะครับที่เราทำปีแรกนะครับลงมือทำเองก็เราเกี่ยวเองนะครับเกี่ยวเองแล้วก็จะนวดเองคงไม่ได้จ้างรถเกี่ยวเนื่องจากเราเหลือพื้นที่แค่ประมาณ2ไร่คือ 9กข6 1 ไร่แล้วก็ข้าวกข15 ข้าวเจ้า 1ไร่ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ
เนี่ยบังเลยข้าง ดูก่อนนะ ไม่ต้องถ่ายฐานมานี่มันเห็นเยอะนะ ของไม่ขอถ่าย มันอันนี้บังขนม